ในส่วนของเอกสารนะครับ ตัวรถเป็น Suzuki นะครับ ยี่ห้อรถเป็น Suzuki เป็นเครื่องเบนซินนะครับ สี่สูบ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ เก้าสิบสอง ม้า น้ำหนัก หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลกรัมนะครับ ถ้าบรรทุกก็ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับ รวมบรรทุก เนาะ เป็นปี คศ สองพันสิบสอง นะครับ เนาะ เป็นทะเบียนชลบุรี ทะเบียนสวยซะด้วยนะครับ เป็นเลขคู่เลย สี่หกแปดสี่ นะครับ ไม่มีขี้นะครับ ผลรวมดีมากนะ สำหรับตัวรถเป็น เอ่อ สีขาวนะครับ เป็นสีขาว ราย รายละเอียดผู้ถือกรรมสิทธิ์ขอปิดบังไว้นะครับ เพราะเป็นข้อมูลส่วนตัวนะครับ เนาะ อ่ะ ตัวรถนะครับ ก็ประมาณนี้ โอเค อันนี้ก็มีรถมือสองนะครับ รถบ้านจอดลงรถอย่างดีนะครับ เนาะ เป็น Suzuki Carry แม่เจ้าถิ่นเฮาดีดี อ่า ชลบุรีนะครับ สี่หกแปดสี่ อ่า มีแต่เลขคู่เลย ตองคู่หมดเลย ผลรวมดีครับ เจ้าของดูแลดีนะครับ พ่นกันสนิมเรียบร้อยนะครับ พ่นกันสนิมก็ประมาณ สองพัน นะครับ สองพัน กว่า อ่า ช่วงล่างทำมาหมดแล้วนะครับ น้ำมันเกียร์เช็ค ลูกลงลูกยางนะครับ พวกนี้นะครับ อยู่สภาพดีโช้คดีอะไรดีหมดนะครับ เบรกดี เบรกเนี่ย ปั๊มเบรกนะครับ เปลี่ยนหน้าหลังเลย ปั๊มเบรกหลังนะครับ ที่อยู่ด้านในล้อเปลี่ยนหน้าหลัง ถ้าเบรกหน้ายังเหลือ เหลือเยอะนะครับ ดอกยางก็เหลือเยอะบรรทุกได้นะครับ เป็นยางบิสโตนนะครับ ขับนิ่มๆ ช่วงล่างนิ่มมาก อันนี้ให้ดูในโรงรถก่อนนะครับ ภาษี ภาษี ภาษีไม่รู้ว่าอัปเดตหรือยังนะครับ เป็นหกหกเนาะ เดี๋ยวถามเจ้าของอีกทีหนึ่ง ภาษีหมด หมดปีไหนนะครับ อ่ะ เราดูภายในนะครับ ภายในก็สะอาดสะอ้านครับ เออ เป็นเกียร์ธรรมดา ห้าเกียร์ เดี๋ยวจะลองสตาร์ท สตาร์ทก็ปิดระบบ A กัน อ่า เครื่อง ไฟโชว์ปกตินะครับ เมื่อโชว์เสร็จก็ต้องหายนะครับ เหลือแต่ไฟเบรกมือนะครับ อ่าเปิดแอร์ แน่ แอร์นี้เปลี่ยนมาใหม่นะครับเติมน้ำยาแอร์ล้างแอร์ เรียบร้อยแล้วนะครับซื้อไปก็ใช้อย่างเดียวเติมน้ำมันประหยัดมาก เติมสามร้อย ใช้ได้โอ้โห เกือบเป็นอาทิตย์เติมสามร้อยนะครับ ขับได้แบบชิวๆเลย คลัตช์นิ่มนะคลัตช์ไม่แข็งเหมือนรถ ทั่วไปนะครับ เหมือนรถแบบ ตระกูลอื่นๆนะครับคลัตช์นิ่มมากไม่เมื่อยนะครับ เจ้าของเติมน้ำมันไว้เต็มเลยเดี๋ยวขับไป เล่นแล้วแหละ เนาะเป็น เป็นกระบะที่ประหยัดนะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นจากโรงงานมันจะเป็น แอล พี จี มาด้วยนะครับตัวนี้ก็คือไม่ใช้ถอดทิ้งนะครับ ในเล่มก็จะไม่มี ระบุว่า แอล พี จี นะครับ จะไม่ต้องไปตรวจขนส่งตลอดทุกปีนะครับตรวจตลออู่นอกได้เลยนะครับ เนาะ เครื่องดีมากแอร์เย็นนะครับ เนาะแอร์เย็นมากฉ่ำๆเลยนะครับ คือเจ้าของเก่าต้องการขายเพราะว่า เอ่ออยากได้เกียร์ออโต้นะครับไม่ถนัดเกียร์ manual นะครับ เนาะอันนี้ก็ขับให้ดูนะครับ อ่ะ ระบบเกียร์ระบบคลัตช์ สมบูรณ์ perfect มากนะครับ อ่ะ ถังน้ำมันอยู่ตรงนี้ กระบะกว้างขวางครับบรรทุกได้เยอะติด ตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับเป็นผ้าใบ ผ้าใบกันน้ำ เนาะ เป็นผ้าใบกันน้ำ เครื่องปกติถ้าเป็นเครื่องเบนซินเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของ เอ่อ เดินไม่เรียบนะครับถ้ารถดูแลไม่ดีหรือรถโทรมจะเดินไม่เรียบ แต่ตัวนี้นิ่งนะครับเพราะว่า เอ่อในส่วนของระบบ ที่เป็น แอล พี จี ได้ถอดทิ้งแล้ว ถอดทิ้งตั้งแต่ไมล์น้อยๆนะครับ มันก็เลยไม่ส่งผลให้ ให้เครื่องยนต์สะดุดนะครับปกติมันจะสะดุด สะดุดหนักเลยแหละนะครับ คอยหัวเทียนใหม่นะครับ เช็คให้แล้วเรียบร้อยใช้งานได้ปกติ ที่เปิดจะอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า ที่เปิดของเครื่องยนต์จะอยู่ตรงนี้นะ นี่นะครับ เครื่องนิ่งมากเนาะเดี๋ยวเอาไปล้างสักหน่อยนึงนะครับ เนาะ แล้วค่อยเปิดแบตเตอรี่ใหม่นะครับแบตเตอรี่ใหม่เลย นี่นะครับแต่ก่อนมันเป็น แอล พี จี ตั้งแต่โรงงาน พอเขาเอามาปุ๊บเขาถอดทิ้งเลยเขาไม่ใช้นะครับใช้เป็นน้ำมันล้วนนะครับ เดี๋ยวมาเช็คดูว่ามี มีไอไหมนะครับ เครื่องถ้าหลวมมากจะมีไอขึ้นตรงนี้นะครับ เนาะไม่มีนะครับ คือเครื่องแน่นแน่นๆเลยนะครับ ใช้ยาวๆอ่ะเดี๋ยวดู ตรงนี้นะครับอันนี้คือ ที่วัด น้ำมันเครื่องนะครับเห็นไหมครับไม่มีไอนะไม่มีไอ เนาะ ไม่มีไอเลย เนาะเห็นไหม เครื่องดีมากนะครับเดินนิ่งปกติสะดุดสั่นนะครับ รอบต่ำนี่เวลาเรา สตาร์ทเครื่องเนี่ยมันจะ สั่นทั้งเหมือนเจ้าเข้าครับแต่อันนี้ปกตินี่ก็กรองน้ำมันนะครับ เนาะแบตเตอรี่ใหม่ เนาะทะเบียนก็สวยครับ เกียร์มีห้าเกียร์ครับ เหมาะสำหรับ พ่อค้าแม่ค้าที่จะเอาไปดัดแปลงหรือ รับส่ง คนงานนะครับ เข้าไร่เข้าสวนได้สบายนะครับ เพราะว่า ช่วงล่างแล้วก็ระบบ เกียร์ แล้วก็บรรทุกเนี่ยมันมัน perfect มากๆครับ เราไม่ต้องไปแปลงอะไรมาก เห็นไหม เฟืองท้ายแหนบเหมาะสำหรับการขนส่งโดยเฉพาะเลยนะครับช่วงล่างดีนะครับนิ่ม ประมาณนี้นะครับ มาดูไมค์ ไมค์ สองแสนสี่นะครับไมค์สองแสนสี่ อันนี้เสียงปกตินะครับ เสียงยางพวกอะไรอย่างเนี้ยด้านบนนะครับ เนาะระบบบังคับเลี้ยว ลูกมงลูกหมากอยู่ในภาพสมบูรณ์นะครับ เนี่ย เครื่องนิ่งมากนะครับ ทะเบียนผลรวมดีครับเลขคู่ทั้งนั้นเลยสี่หกแปดสี่นะครับ เลขสวยครับเลขสวย อ่ะ เดี๋ยวใครสนใจนะครับทักถามเข้ามาได้นะครับ ขายอยู่ที่เปิดอยู่ที่เจ้าของบอกว่าเปิดไปที่ อ่าหนึ่งแสนสองหมื่นนะครับเพราะรถสภาพดีมาก เนี่ยเห็นรอบต่ำไหม ได้ยินไหมครับ รอบต่ำเนี่ยนิ่งมากนะครับเป็นรถที่แบบสภาพสมบูรณ์ perfect นะครับโอเคครับ ขอบคุณครับ อ่ะเดี๋ยวพามาเช็คระบบไฟนะครับไฟหน้าเปิดแล้วแต่ ดัง ไฟหน้าครับ ไฟหน้าติดนะ ติดนะครับ ไฟเลี้ยว อ่าติด ติด อ่าติดนะแบบที่ปัดน้ำฝน อ่าที่ฉีดกระจกใช้งานได้โอ้เปียกหมดเลย โอเค อ่า อ่าติด แต่ดี ความสว่างของไฟปรับได้ กระกระจกเป็นอัตโนมือครับ อัตโนมือ เนาะ ใช้งานสบายๆมันไม่ได้จุกจิกนะครับ ไฟท้ายติดหมดนะครับไฟท้าย โอเค ก็สมบูรณ์แล้วแหละ นะ สิ่งที่ทำไปบ้างน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายเปลี่ยนแล้วนะครับ เอ่อแล้วก็กรอง อากาศเปลี่ยนแล้วนะครับระบบแอร์กรองแอร์เช็คหมดแล้วเปลี่ยนล้างแล้วก็เติมน้ำยาแอร์ แล้วก็ทำความสะอาด ก็คือเติมน้ำมันขับอย่างเดียว นะครับ แล้วก็ประหยัดด้วยเพราะมันเป็นเกียร์ธรรมดาแล้วก็เติมสองร้อย สามร้อยเนี่ยผมว่าขับไปจนเบื่อนะ นะครับก็คือมันเป็นรถที่ประหยัดมากนะครับ มันแรงบิดค่อนข้างเยอะเพราะมันเป็นเครื่องเบนซินไม่เหมือนดีเซลนะครับแรงบิดการออกตัวกระชากมากนะครับ เกียร์ดีเฟืองท้ายดีเครื่องยนต์สมบูรณ์ แค่นี้ก็เดินทางไกลได้สบายๆออกงาน อะไรอย่างเงี้ยนะครับเอาไปแต่ง เอาไปบรรทุกของสบายๆนะครับ ผมว่าผมชอบมากนะครับชอบมาก แนะนำคันนี้นะครับสมบูรณ์ทุกอย่างอันนี้เป็นไฟหรี่เนาะ อ่ะโอเคครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด เก้าครับ